พระองค์ท่านบอกเรามาก่อนแล้วด้วยสกสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เป็นรูปแผนที่ประเทศไทย และพระองค์ท่านก็เขียนเป็นรูปเป็นเป็นรูปลูกระเบิดสี่ลูก ระเบิดลูกแรกเขียนกำกับว่าเป็นเกี่ยวเรื่องภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลูกที่สองเป็นเกี่ยววิกฤตเรื่องเศรษฐกิจ ลูกที่สามเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องสภาพของสังคม แล้วก็เรื่องโรคระบาด สุดท้ายเรื่องเรื่องความขัดแย้งของคน พระองค์ท่านเขียนกำกับไว้ด้วยว่าความสามัคคีนั้นน่ะคือเครื่องค้ำจุนชาติไทย เราต้องไม่เห็นพระเจ้าอยู่หัวแต่เราต้องมองพระเจ้าอยู่หัว เห็นเนี่ยคือการดูอะไรแบบผิวเผิน แต่การมองเนี่ยคือการดูแบบลึกซึ้ง เรามัวแต่เห็นเนี่ยเราไม่มอง บางคนไม่เห็นด้วยซ้ำ เคยเห็นในหลวงมีเวลากลางวันกลางคืนไหม เคยเห็นในหลวงมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไหมครับ ไม่เคยมี และไม่เคยท้อ ไม่เคยหยุดทำงาน เพราะถ้าเราทำเดี๋ยวนี้ พระเจ้าอยู่หัวรับทราบได้ครับ และพระองค์ท่านจะมีความสุข